โกดังเช่าตามขนาดลูกค้ารองรับรถบรรทุกรถใหญ่รถเทรลเลอร์เด็ดๆคือน้ำไม่ท่วมฮะ เปิดแล้วครับกับโกเด่นโกดังเช่า at ทุ่งสงนะครับโกดังสั่งสร้างนะครับตามความต้องการของลูกค้านะในทำเลอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับติดถนนเพชรเกษมนะฮะเอเชียเลยฮะขาลงใต้นะครับ ต้องบอกว่าที่ทำเลแปลงนี้นะครับเป็นที่ที่ชัยภูมิดีมากครับทำเลน้ำไม่ท่วมเข้าออกสะดวกนะฮะเหมาะสำหรับธุรกิจค้าออนไลน์นะครับหรือธุรกิจในเรื่องของการพักสินค้ากระจายสินค้านะฮะตอนนี้ฮะก็เริ่มมีลูกค้าฮะเข้ามาติดต่อเช่ากันแล้วนะครับก็อยากจะบอกทุกท่านว่าเราสามารถดีไซน์ออกแบบหรือจัดสรรให้กับตามความต้องการลูกค้าเลยฮะลูกค้าอยากได้ขนาด200 ตารางเมตร300 ตารางเมตร600 ตารางเมตรนะฮะเราจัดการให้ได้หมดพร้อมออฟฟิศนะฮะแล้วก็เรามีระบบสาธารณูปโภคพร้อมนะฮะรองรับรถบรรทุกรถใหญ่รถเทรลเลอร์นะฮะมีลานพักลานจอดให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับโกดังหลังนี้นะครับ โกเด่นเองได้ก่อสร้างนะฮะในรูปแบบของโกดังเช่าตามขนาดลูกค้าลูกค้าหลังนี้นะฮะอยากได้ประมาณ300 ตารางเมตรนะครับ โกเด่นใช้เวลาสร้างไม่เกิน15 วันนะฮะเราสร้างได้อย่างรวดเร็วมากเรามีทีมช่างทีมวิศวกรนะฮะในการออกแบบสร้างนะฮะตามไลฟ์สไตล์ตามดีไซน์ที่ลูกค้าอยากจะได้นะฮะพร้อมกับออฟฟิศนะฮะกว้าง3 คูณ 3 เมตรก็ใครสนใจนะครับผู้ประกอบการท่านไหนสนใจนะครับอยากจะได้โกดังเช่านะฮะที่มีศักยภาพมีทำเลที่ดีนะฮะเราบอกเลยว่าเด็ดๆคือน้ำไม่ท่วมฮะเราทำให้ว่าป้องกันสินค้าเสียหายของลูกค้านะครับทำเลของเรานะฮะเรามองว่าเป็นทำเลที่ดีมากๆนะฮะติดถนนเข้าออกสะดวกฮะ ก็ฝากไว้ครับกับโกเด่นโกดังเช่า at ทุ่งสงนะฮะเปิดให้บริการแล้วครับใครสนใจฮะติดต่อสอบถามกับโกเด่นเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ฝากไว้ครับกับโกเด่นโกดังเช่า at ทุ่งสงครับสวัสดีครับ